ผมกำลังเก็บพริกขี้หนูเม็ดสีแดงนะครับ ก็ เก็บเกือบหมดแล้วละครับตอนนี้ เดี๋ยวจะไป แช่ตู้เย็นแช่ช่องฟรีซนะครับ นี่ได้ประมาณถ้วยหนึ่งสองต้นนะต้นใหญ่แล้วก็ ต้นตรงกระถาง กุหลาบ ไปดูขั้นตอนต่อไปเลยครับ ก็เอามาล้างน้ำล้างเศษฝุ่นเศษดินที่มันอาจจะติดกับเม็ดพริกของเรานะครับ ครับเมื่อกี้ผมก็ เอาพริกไปล้างเนาะแล้วก็เด็ดขั้วพริกออกนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอามาผึ่งลมไว้ ตอนนี้ประมาณบ่ายสามเดี๋ยวเย็นๆค่อยมาเก็บเอาไปแช่ช่องฟรีซครับ อันนี้ก็จะเป็นพริกที่ผมผึ่งลมไว้ตอนนี้แห้งเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะใส่ถุงพลาสติกแล้วก็ รัด รัดปากถุงให้แน่นแล้วก็ไป แช่ช่องฟรีซนะครับ เดี๋ยวอาจจะหล่นบ้างนะมือเดียว แล้วก็รัดด้วยยางให้แน่นแล้วก็ไปแช่ช่องฟรีซครับ รัดถุงให้เรียบร้อยแล้วก็แช่ช่องฟรีซไว้เลยนะครับ นี่ อยู่ได้หลายเดือนจากที่ผมเคยใช้เนาะ จำไม่ได้ตอนนั้นที่ใช้ก็ โอ้สองสามเดือนแหละพอจะเอามาใช้ก็เอาพริกมาใช้ก็ เอามาตามจำนวนที่เราต้องการแล้วก็ไปตำไป ใส่ต้มใส่อะไรก็ได้นะครับ ก็แค่นี้แหละครับขอบคุณมากครับที่รับชม